สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามนะพอดีมีคน ถามเข้ามาก็ไม่เยอะแล้วครับก็ สองสาม คนนะแต่ก็ยังมีคำถามนี้ยังมีอยู่ นั่นก็คือสูตรเก่ายังมีไหม ต้องบอกตรงนี้ครับสูตรเก่าไม่ผลิตแล้วนะฮะมันเคยผลิตเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว แล้วมันมีปัญหาบางอย่างที่ผลิตไม่ได้ เมื่อก่อนแพ็กเกจต้องเท้าความไปนิดนึงครับ คือ นีโอ แฮร์ จะเป็นแพ็กเกจที่เป็นลักษณะอย่างนี้ คือเมื่อก่อนจะมีกล่องแต่กล่อง จะผลิตไม่ทันเพราะว่า นีโอ แฮร์ เพิ่งเพิ่งเริ่มผลิตแล้วก็อาจจะ ขายดีมากแล้วก็ไม่สามารถที่ผลิตกล่องทันก็จะเป็นแพ็กเกจลักษณะแบบเป็นขวดแล้วก็จะมี ถุงแบบฟิล์มหดห่อหุ้มอยู่แบบนี้ในรูปนี้นะฮะเป็นยุคแรกๆเลย ตรงนี้จะเป็นยุคเป็น น้ำยาตัวน้ำยาสีเหลืองจะเป็นสูตรเก่าของทางบริษัท แล้วระยะหลังก็ มีการ มีปัญหากับทางส่วนผสมนิดนึงอาจจะปรับสูตรใหม่ทำให้น้ำยาเป็นสีฟ้าครามแบบปัจจุบันนี้นะฮะแล้วคำถามต่อมาสูตรไหนใช้ดีกว่ากันในความคิดของผมผมมาสูตรเก่าเนาะ สูตร เริ่มแรกเลยจะที่ที่น้ำยาสีเหลืองจะเป็นสูตรที่ใช้ได้ดีใช้ได้ผลได้ดีมากเลย เพราะว่าก่อนใช้หลังใช้มัน มันดกหนาผมยาวคือเห็นได้ชัดมากแต่ไม่ได้ว่าสูตรใหม่ไม่ดีนะสูตรใหม่ก็ดีแต่การเห็นผลของ before after มัน มันไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อน สูตรใหม่ก็ดีแต่มันก็ มันจะไม่ไม่ชัดเจนไม่เห็นผลแบบแตกต่างอะไรเลยขนาดนั้นนะ แต่สูตรใหม่เนี่ยจะ เห็นผลแต่แบบไม่หนามากประมาณนี้นี่ความคิดส่วนตัวของผมนะ ส่วนความคิดของหลายๆท่านก็ลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายก็คิดว่าสูตรเก่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลดีแล้วก็ เห็นผลชัดเจนมากกว่าคำถามต่อมาทำไมทำไมไม่ผลิตสองสูตรพร้อมกันแต่ผมว่ามันมีปัญหาเรื่องส่วนผสมของตัวสารตัวเก่านะมันอาจจะมีสารต้องห้ามหรือสารที่มันเกี่ยวกับยาอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ไม่ได้แบบ official บริษัทไม่ได้ประกาศอะไรชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่ในความคิดของผมมันอาจจะมีบางอย่างที่มีสารต้องห้ามแหละเอาง่ายๆก็เลยต้องปรับสูตรมาเป็นสูตรใหม่เพราะฉะนั้น มันมีเพียงสูตรเดียวนะฮะสำหรับใครที่คิดว่ามันเอ้ยมันอาจจะมีสองสูตรหรือเปล่าเพราะว่าบางบางเมื่อก่อนมันมีสีเหลือง ตอนนี้เป็นสีฟ้าแต่ผมย้ำตรงนี้นะครับว่ามันมีสูตรเดียวคือสูตรใหม่มันก็ไม่ได้แย่นะฮะก็ก็ใช้ได้ผลผมก็ยังใช้ได้แต่มันก็อย่างที่บอกมันไม่มันไม่สะใจ สูตรแรกนะมันจะมันสะใจมากเพราะผมมันงอกดีมากแต่พอสูตรใหม่มันอาจจะเบาๆแต่ก็ขึ้นอยู่ อืมประมาณนั้นก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ผล ดีแล้วก็มีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาเรื่อยๆแต่อาจจะงงเรื่องราคานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เพราะมันมีหลายราคามีหลายเจ้าที่คนมีหลายร้านอะ ที่ขายแล้วก็มีหลายราคามันก็เลยงงๆว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมคือของแท้ก็ซื้อกับ ชัวร์ๆก็ตัวแทนจำหน่ายราคาสมาชิกก็ได้ใครที่สนใจก็ติดต่อมาในทุกช่องทางตรงนี้นะฮะ ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางจะได้ไม่ต้องมากังวลของเก่าของใหม่ของอะไรแต่ของตอนนี้ของเก่าไม่มีแล้วมีแต่ของใหม่แล้วก็ถ้าอยากได้ราคาถูกคือราคาสมาชิกใครอยากได้ราคาสมาชิกราคาสมาชิกนะฮะติดต่อทางนี้ ทาง ไลน์ Official Account ตรงนี้นะฮะก็จะได้ราคาสมาชิกทันทีโอเค ขอบคุณมากทุกท่านครับที่รับเข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ